คนเกิดสามวันนี้นะครับตามตำราเขาบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นแมว9ก้าชีวิตดวงชะตาแข็งโป๊กเลยนะครับถ้าท่านอยากรู้เลยนะครับว่าสามวันเกิดนี้จะเป็นสามวันเกิดของท่านหรือไม่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เกิดคอนเฟิร์มเลยครับท่านใดที่กดแชร์ขอให้คำทำนายขพยากรน,นี้จงเป็นจริงขอให้ท่านจงร่ำรวยขอให้ท่านจงมีเงินทองไหลามาเทมาจนไม่มีที่จะเก็บกดแชร์ตอนนี้เลยนะครับกับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับเอาละครับเราจะมาพูดถึงสามวันเกิดที่ดวงชะตาก็บอกว่าตกน้ําไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นแมว9้าชีวิตนะครับเรามาเริ่มกันที่วันแรกเลยนะครับต้องบอกว่าวันแรกก็คือวันอาทิตย์ครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์มันเป็นวันของการเกิดอยู่แล้วครับเป็นสิ่งที่ให้กําเนิดสรรพสิ่งเพราะฉะนั้นครับดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นดวงชะตาที่เวลามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มักจะเจอปัญหาเยอะกว่าชาวบ้านนะครับถูกอื่นกันแก้ถูกเอาเปรียบเรียกได้ว่าจะ ้มลุกคุกคารแทบตายเลยนะครับแต่สุดท้ายมันไม่ตายมันไม่เคยม,ม,คยม,มคยีใครทําให้ตายเพราะฉะนั้นครับมันจะรอดไปทุกครั้งแบบเส้นแรง่าแปยิ่งทําร้ายยิ่งเจริญยิ่งตกตำ่ำแปบ๊บเดียวชะตาขึ้นใหม่แล้วเป็นแมวก้าวชีวิตจริงๆเลยนะครับต้องบอกว่าในปีนี้นะครับถ้าที่เกิดในวันอาทิตย์จะต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากใครก็จะรับความช่วยเหลือดีนะฮะจะได้รับเกียรติอุดหนุนนําทางไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นนะครับผู้ค้าบัญชาใช้การสนับสนุนดูแลเป็นห่วงเป็นใยรายได้จะงงาร์ด ลูกค้าแขกจะไปมาหาสู่ให้เราหนักแนั้นมันคงความอกหนักใจจะเบาบางบุตรภรรยาจะเอาเอกใจนะครับมิสหายที่ตีจากจะกลับมาช่วยเหลือคุณนะฮะญาติพี่น้องที่มีปัญหาการก็จะกลับมาคืนดีกันนะครับเจ็บใครได้ป่วยก็จะมีคนหายุกยามาให้ดูแลเอาเอาใจใส่นะครับเป็นช่วงเวลาที่ตกอับแต่ก็จะลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอนแต่ระวังโรคปวดหัวสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับนี่คือดูสตาทีานเกิดในวันอาทิตย์ซึ่งเป็นหนึ่งในสามวันที่ตกน้ำไหลตกไฟไม่ไหมแมวเก้าชีวิตดวงแข็งโป้งนะครับต่อมาเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นคนที่ตกน้ําไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นแมวก้าชีวิตดวงแข็งโป๊ะราดับที่ 2, 2> นะครับต้องบอกท่านที่เกิดในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าตัวเองเจอเรื่องแย่ๆนะครับบางคนนี่ก็ผ่านเรื่องเฉียดตายผ่านคนหักอกมาผ่านอุบัติเหตุตกนะ้ําตกที่สูงมาแต่มันก็รอดมาได้ทุกครั้งหลายท่านที่เกิดในวันจันทร์เคยไม่มีเงินจะกินข้าวเลย,<ๆ>เลยก็มีนะครับฉิวเฉียดต่อการจะมีคดีความอะไรเงี้ยแต่มันรอดมาได้ทุกครั้งเพราะวันจันทร์เป็นวันที่ตกน้ำไม่ไหลตก แมวก้าชีวิตดวงแข็งโป๊กเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ค,คุณวันจันต้องรู้จักพูดรู้จักเจรจาเพราะว่าจะเป็นเงินเป็นทองมีหน้ามีตามีสิ่งมงคลแก่ตนเองนะครับยิ่งพูดยิ่งเพิ่มบุญบรารมีเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปสบายอ,อกสบายใจชีวิตไม่รีบเร่งมีระบบระเบียบแบบแผนที่ดีมีความสุขสบายที่จะได้ขึ้นเป็นคุณหญิงคุณนายหรือเป็นคนที่มีเงินเป็นเจ้าของกิจการเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นรู้จักพูดสักนิดเอ่ยปากสักหน่อยก็จะได้มานี่ครับแต่ที่สาคัญครอ้นถึด ไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเป็นคนหญิงทนงในศักดิ์ศรีจึงทาให้คนอื่นมองว่าเรานั้นเป็นคนหญิงพยองหลายคนจึงหมัน่นไส้คนที่เกิดในวันจันทร์ทัทง้ทงที่จริงๆเขาเป็นคนดีมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณจะเป็นคนที่คนอื่นรักใคร่แล้วก็จะเป็นสาวเป็นหนุ่มที่จะมีคนมาแอบชอบซึ่งเขาจะแกล้งเก๊กๆทาให้ไม่นสนใจเราหรือบางคนมาทําฟอร์มเป็นเกียรติเราไปเลยแต่จริงเขารักเรานะครับถ้าช่วงนี้คุณอยากได้บุตรก็จะส่งประสงค์ได้รถได้เลือกสวนไล่นามีการปลูกบ้านมีการซื้อบ้าน อุปสรรคต่างๆมีเข้ามาในชีวิตบ้างแต่คุณต่อสู้แล้วจะสำฤทธิ์ผลและผ่านไปได้ถ้ารู้จักประมาณตนไม่ทําตัวฟุ้งเฟ้อจนเกินไปแล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะเพราะช่วงนี้เหมือนพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอรู้สึกขอบตาจะคล้ําหรือง่วงเหงาหานอนมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับต่อมานะครับคนที่เกิดในวันพระสบดีนะครับเพราะดาวพระหัสนั้นเป็นดาวครูแล้วก็เป็นดาวประธานสุปเคราะห์ครับ,รบเพราะฉะนั้นเวลาชีวิตของคนที่เกิดวันพระหัสนี่เวลาดีดีสุดขีดแต่เวลาตกตกหนักเลยทีเดียวนะครับและสุด วนใหญ่คนที่เกิดวันพระรหัสเนี่ยมักจะได้คู่ที่ดวงชะตาคล้ายๆตัวเองคือขึ้นเหมือนขึ้นพร้อมกันเวลาลงมันก็ลงพร้อมกันไม่มีใครฉุดไม่มีใครดึงรั้งกันเอาไว้ได้เลยนะครับจึงขึ้นสุดลงสุดนั่นเองนะครับแม้จะมีปัญหาแค่ไหนก็แล้วแต่แต่คนเกิดวันพระรหัสจะรอดพ้นอุปสรรคมาได้ตลอดทุกครั้งคือต้องบอกฮะทั้ง3าวันนี้ในคำทำนายค่อนข้างจะใกล้เคียงกันคือเฉียดล้มเฉียดต,ตายเฉียดหมดตัวแต่มันรอดไปได้ทุกครั้งจริงๆนะครับในช่วงนี้คนที่เกิดวันพฤหัตนะฮะจะมีผู้หลัก ใครก็จะรับสิ่งดีๆกลับมามีที่พึ่งพาสบายอกสบายใจไปได้ระดับหนึ่งนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าเปิดกิจการใหม่ๆก็ได้ผลประโยชน์สูงริเริ่มกทําได้ในตอนนี้เลยนะครับไปหาในทุนในธนาคารก็จะได้ผลประโยชน์เกินคาดนะครับแต่ให้ระมัดระวังคําพูดคําจาที่ตรงผงผางแล้วเป็นคนที่บางครั้งพูดไม่ค่อยคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับให้ใช้คําว่ารู้จักกาละเทศะตรงนี้จะดีมากและอย่าไปแซวใครอย่าไปทําให้คนอื่นเขาเป็นตัวตลกหรืออย่าไปนินทาว่าร้ายคน เพราะมันจะไปถึงหูเขาได้ตรงนี้ระหวังนะครับและที่สําคัญครับอย่าหลงลืมตนเองเป็นอันขาดว่าตัวเองเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดก่อนพูดคิดก่อนทานะครับสุขภาพต้องดูแลอย่ารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองเพราะที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับเราต้องระวังเรื่องคาพูดและก็ะมัดระวังเรื่องของความใจร้อนและทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างชัดเจนทีเดียวครับ